ก็ขอเจริญพรมายังศรัทธาญาติโยม ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยลุงป้าน้าอาศรัทธาท่านทั้งหลาย ในช่วงที่สองของรายการธรรมะบันเทิงใจมาติดตามรับฟังการบรรยายธรรมกันต่อจากช่วงแรกหลังจากพักเบรก ไปสามสิบนาที รายการธรรมะบันเทิงใจเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีจนถึงเวลาสองทุ่มเข้าสู่ช่วงที่สอง ก็จะได้บรรยายธรรมะ เพื่อกับศรัทธาญาติโยมต่อจากช่วงแรกที่ผ่านมา อาตมาภาพก็ได้ยกเอาชาดกเรื่องหนึ่งชื่อว่าความบ่ประมาทในเรื่องของมฆเทวชาดกว่าด้วยเรื่องของเทวทูต ซึ่งก็เป็นรากเกี่ยวกับสอดแทรกเนื้อหาคติธรรมธรรมะกับสุขภาพของเฮาเรื่องของ ผมงอกหรือคนมีอายุ ที่จริงแล้วในเรื่องของผมงอกผมขาวมันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติเซลล์มันตีมันเสื่อมไป มันเตี้ยว่า ในขณะที่เสื่อมมันก็เตือนสติเฮาทั้งหลายตัวว่า แต่ว่าหนุ่มว่าแก่นั่น มันก็จึงมีความเปลี่ยนแปลงในทุกช่วงวัยนะการจะมีอายุยืน เป็นสิ่งที่ อยู่กับการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจตัว อย่างคนแต่ก่อนนั้นเปิ่นมีอายุยืนเพราะหยังอย่างป้ออุ้ยแม่อุ้ย ศรัทธาทั้งหลายมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีก็เพราะมีอาหารการกินตามหลักธรรมชาติ อาจกินตามฤดูกาล ในขณะเดียวกันนั้นก็ ปฏิบัติธรรมไปวัดไปวาตามแบบเบ้าโบราณประเพณี ปลูกผักกินเองพ่องอันนี้เป็นเคสในการทำให้อายุยืน แต่ณปัจจุบันนี้ยังว่า <laughs> สังคมมันพัฒนาไปอาหารรวดเร็วอาหารจานด่วนทันใจก็ มีมาเพื่อเป็นทางเลือกอยู่หลากหลายด้วยกัน และอาหารต่างๆเหล่านั้นบางทีก็ล้วน นำมาในขณะเดียวกันก็ร่างกายของเขาได้ประโยชน์ ถ้าหากอะไรเกินไม่ว่าจะเป็นไขมันกา หรือคอเลสเตอรอล ที่ ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นส่วนเกินมันก็จะไปอุดตันเป็นไขมันทำให้ก่อเกิดโรคร้าย สารพิษอย่างที่ เจือปนในอาหารพ่อง เพราะว่าบ่ได้อุ่นหรือปรุงให้สุกและ ล้างบ่สะอาด มันก็จะมีผลต่อสุขภาพของเราตัวศรัทธา ทางนั้นแล้วเนี่ย คนแต่ก่อนไปมีอายุยืนก็เพราะว่าอยู่ตามวิถีธรรมชาติ
ครับ
อย่างแต่ก่อนนี้เปิดต้มหน่อหน้าหน่อช่วงนี้นะ
อ่า หน่อนักเนาะครับเนาะหน่อเริ่มออกละ
หน่อหน้าเปิดต้มก็บานเปิดเป็นเก้าเป็นอย่างคนแต่ก่อนเนี่ย
ครับ
<laughs> พอเดี๋ยวนี้กินนักบ่ได้แม่อุ้ยเจ็บหัวเข่า น้ำเลี้ยงขอมดี
<laughs> เออครับ
แต่ก่อนไปต้มหน่อเปิดเอาใส่ผักเนี่ยเอาผักจอยนางเนาะเป็นเคสเปิดเนาะผักจอยนางตัวต้มตัวหยังตัวแล้วปุ่มจะมีเครื่องปรุงมันอย่างแต่ว่าอย่างมาเดียวเหรอเดี๋ยวนี้มันลำอย่างใดให้มันลำจะให้มันนัว
ครับ
<laughs> ได้หมดอะตามใจ ตามใจ ตามใจชอบตามใจเลือกเลยจะเอารสชาติใดได้หมด แต่ก่อนไปก็กินเพื่ออยู่เนาะ ก็จะได้ยกเอาเรื่องของชาดกต่อจากตี ในขณะที่พระพุทธองค์ทรงยกชาดกเรื่องนี้ให้แก่พระอานนท์ได้ฟังในเรื่องของขณะที่ในอดีตชาติพระพุทธองค์นั้นก็ได้
ครับ
ได้เกิดเป็น พระเจ้ามคเทวะก็สั่งให้ถอนงอกออก <laughs> บอกให้กับจ้างตัดผมว่าเวลาใดตีงอกออกหัวขาวให้ลกมาให้เลิก
ครับ
เมื่อ วันหนึ่งนั่นช่างกรันประบกหรือว่าช่างตัดผมนั้นหันว่าผมงอกก็ดึงมามาวางมือโอ้หัวเขางอกแล้วกันนี่ก็จะต้องตกใจว่าถึงเวลาละที่เขาจะต้องสละราชสมบัติ
ครับ
อ่าเฮอกับลูกกับหลานของเฮานะเฮาก็บ่ใจว่าจะติดไปตัวเต้าตายก็ไม่ใจ
อ๋อ แม่นครับแม่น
ฉะนั้นก็พระเจ้ามคเทวะเปิ่นก็ได้ตื่นหูหูสติฮะว่าเทวทูตมาเตือนแล้วเนอะอ่าเทวทูตเป็นเวลาที่เฮาควรบำเพ็ญสมณธรรมละเอ่ออันนี้ละบำเพ็ญพรหมวิหารธรรมละ อย่างเต็มที่แสวงหาประโยชน์ให้ตัวเก่าให้นักที่สุด สำคัญอยู่ที่การเจริญจิตเจริญปัญญาพัฒนาใจของเฮานี่เป็นการเตรียมพร้อมหาบุญหาต้นทุนหากุศลให้ตัวเก่า เพราะเป็นวัยตีเทวทูตเปิ่นมาแจ้งมาเตือนละเนอนี่น่ะก็เลยมอบรางวัลให้กับช่างตัดผมเนาะ
ครับ
แล้วก็ยกเอาสมบัติให้ลูกแล้วก็บอก ส่งสั่งเสียไปว่าถ้าเมื่อใดนี่ตามธรรมเนียมประเพณีเนี่ยราชประเพณีเนี่ย ถ้ามีผมงอกออกจะต้องสละอ่ะตกรางวัลให้ช่างตัดผมเหียแล้วก็ยกสมบัติให้ลูกคนต่อไปได้สืบทอดเนอะให้สืบเจนกันเนอะนับได้อยู่ แปดหมื่นสี่พัน จั่วกษัตริย์อ่ะ สืบต่อกันมา อ่าแล้วก็ ก็ได้ได้ไปเกิด พระองค์ก็ได้ไปเกิด ในพรหมโลกแล้วก็คนที่ปฏิบัติสืบต่อกันหมดเนี่ยหลักของพรหมวิหารเนี่ยสละแล้วก็สนใจเรื่องของธรรมะเพื่อมาข่มจิตข่มใจแล้วก็พัฒนาจิตใจให้มันมีทอหุ้มไปด้วยกุศลคือความดีเพื่อใจมันใจมันบ่บ่บ่มนบ่มองบ่โศกเศร้าบ่โลภบ่โกรธบ่หลงเนี่ยพรหมวิหารก็คือ
ธรรมะ
มันฮือตานศีลภาวนาพรหมวิหารสี่ก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันปล่อยมันวาง ปล่อยวางจากภาระการงานบางอย่างมาตามช่วงวัยของเฮาบ่ได้แล้วก็ผ่อนพ่องยังพ่องมัน ฝึกสมาธิมันภาวนา สวดมนต์ฟังธรรมจนกระทั่งถึงองค์สุดท้ายคือพระเจ้าเนมิราชนี่ก็จากที่สี่เตชะสุเนเนมิราชก็คือ
อ๋อ ครับ
ก็คล้ายๆว่ามัคคะเตมัคคะเทวดาเนี่ยเนาะมาเกิดเป็นพระเนมิราชแห่งล้อมเนาะ
ครับ
ก็ก็เป็นทศชาติชาดกอ่ะของพระพุทธเจ้าอ่ะ
อ๋อ ครับ
อ่าซึ่งทุกๆวันศีลเปิ้นก็สมาทานอุโบสถศีลด้วยนะเปิดสมาทานเองอ่ะ
พระพุทธเจ้า ครับ
อ่าสมาทานแล้วนึกถึงศีลเอา
นึกถึงเอาบ่ต้องให้ไผฮื้อเนาะครับเนาะ
บาบาดปานาติบาตบ่ฆ่าสัตว์ลักของตันเล่นจู้บ่จู้ไล่หลอกลวงไผ่บ่ดื่มสุราเมรัยน้ำเหล้าทำแต่สิ่งที่อันเป็นกรรมดีนำทำมาไล่โปรดคนได้ อันนี้เอาไว้
ครับ
สอนเอาไว้ ตามนั่นแหละนะมัคคะเทวะ ก็ได้ เป็นพระเนมิราชพระเนมิราชเป็นก็บำเพ็ญพรหมวิหารยังยังยิ่งเลยอ่ะ คือว่าในจัดก่อนๆเปิ่นประพฤติปฏิบัติอย่างใดอ่ะในความเป็นบุญเป็นกุศลมันก็จะติดตัวมาตัว จะฝึกปฏิบัติธรรมก็บรรลุธรรมเข้าใจในธรรมได้ง่าย มีพญาหม้อก็เพราะ ต้นทุนเปิ่นทำมาดี หรือปุเพจกตปุญญาตา
ครับ
ได้ทำมาดีแล้วครบถ้วนแล้วสมบูรณ์แล้วอ่ะแม้จะห่ำจะเฮี้ยนอะไรอย่างก็เหมือนกับว่ามันจะมาพบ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 เลี้ยงลำดับมาเลย
อืม
มันก็จะได้ง่ายเพราะสิ่งเหล่านี้มันติดตัวเฮา ติดตัวเฮาไปคือบุญกับกุศลเนี่ย ติดตัวมนุษย์คนเฮาปัญญาในทางธรรม พระเนมิราชก็ ชื่อเสียงนี่ดังไปแถวสวรรค์วะนะ ท้าวสักกะเทวดาราชก็ถามหมู่เทวดา ใครหันวะ ใครหันใครหันพระเนมิราช ฉะนั้น พระอินทร์เป็นคนเสด็จมาทูลไปยังดาวดึงส์เทวโลกพระเจ้าเนมิราชก็ ตอบรับด้วยความยินดีเพราะเปิ่นก็ใครไปหันเหมือนกันนั่นน่ะ
ครับ
พระสกกะเทวราชกลับไปดาวดึงส์ฮือมามาตลีเทพบุตรเอาราชรถก็คือรถเตรียมม้าอาชนัยหนึ่งปันไปฮับเสด็จพระเจ้าเนมิราช
ครับ
มาตลีเทพบุตรไปทูลเชิญพระเจ้าเนมิราชตามบัญชาแล้วพระเจ้าเนมิราชเสด็จไปตามสองแห่งก็คือ ไปนรกก่อน เป็นความเป็นอยู่ของนรกเป็นยังไงมีกี่หม้อกี่หลุมกี่ขุมก็ว่ากันไป จากนั้นก็ไปพอ ผ่านหมู่ที่ทำอกุศลมาแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> สิ่งบางงามตั้งหลาย
<laughs>
ไปคนติด ทำแต่กุศลคุณงามความดีจะไปอย่างใดก็ตั้งแต่ไล่ไปสวรรค์กะ แล้วจึงค่อยไปสวรรค์จันดาวดึงส์ท้าวสักกะเทวราชพ่อหมู่เทวดาทั้งหลายมารอฮับอ่ะ ด้วยความยินดีใครหันอ่ะ ซึ่งประทับแสดงธรรมอยู่ในดาวดึงส์เทวโลกระยะหนึ่งหลังจากนั้นก็กลับสู่โลกมนุษย์ พระองค์ก็ทรงรักษากัลยาณวัตรก็คือราชวัตรทรงออกผนวดเมื่อสิ้นพระชนม์แล้วก็ไปเกิดในพรหมโลก พระโอรสของพระองค์ต่อมาก็ชื่อว่าพระเจ้า กาลาลชนกะบ่ได้ปฏิบัติตามเลย
อ๋อ
บ่เอาไหนเลย
ครับ
บ่ได้ทรงออกผนวดตัวพระเจ้าเนมิราชจึงเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์นี้ เมื่อจบแล้วพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าพระเจ้ามัคคะเทวะนั้นจะไขอื่นที่ไหนอ่ะ ก็คือพระองค์นั่นนะ <laughs> ก็คือพระองค์
<laughs>
ยึดเอาแบบว่าเมื่อผม งอกเริ่มเป็นสัญญาณเตือนละ
อ่าก็ต้องปล่อยวางเนาะครับเนาะ
ก็ควรที่อันใดจะต้องปล่อยวางสละ ให้เขาสืบต่อเฮาก็
เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นบ่วง
เป็นบ่วงเออ
เป็นบ่วงเป็นฝ้ายมัดเฮาไว้ตึงเฮาไว้
ถูกต้อง บ่ฮื้อไปทางใด
ทั้ง ครับเป็นคนก็บ่มีความสุขโอ้กึดหากามันนะแล้วมันก็บ่จิฮู้เรื่องเหียเงินทองเป็นของบ่มีชีวิตเนาะครับเนาะเฮาตุกกับเฮาคนเดียวตายไปบ่ปอก็ยังตุกอยู่ก็ต้องมาเฝ้าเอาครัวหมู่นั่นนะครับ
อ่าบางคนรู้หมดแต่อดบ่ได้อะค่ะ
ครับฮู้หมดอดบ่ได้นะ
นั่นน่ะกะ
<laughs> บางคนห่วงห่วงไร่ห่วงนาห่วงสวนเออตายไปไปเป็น
สุดท้าย ใต้สุดห่วงนี่ก็ดึงไปลุ่มมันนะ
ครับห่วง
ดึงไปติดห้องอ่า
เพิ่นถึงว่าห่วงห่วงห่วงอย่างเงี้ยเนาะครับเนาะ
อย่างอย่างทุลงใจว่าไอ้ไอ้หมูที่ห่วงนักๆเนี่ย
ครับ
มันไปเกินนกพิราบอะ คู่ใช่เปิ่นว่าค้างใช่เปิ่นอีกอะ
อืม ครับ <laughs> ของกูของกูเนาะครับเนาะ
<laughs> อู้อู้ มา มาเฝ้าตำหอตำเมียนะ
น่าครับ
เออโก่งหยอกเขาเนาะ คุยวิหารดีตายแมงนั่นนะแต่กะ
<laughs> ครับ
<laughs> ว่าเล่นได้สักค่ะเนี่ยมันจึงวิหารมันไอ้หยังอยู่ไหนไปคุยของเปิ้นอะแมงเนี่ย
คุยของคนหมด
นกนี่นะ นกกุ๊กกูกุ๊กกูนี่นะ
นะมันมาดี ครับ
เจ้ามันไปเคลียร์ขี้พ่องยังพ่อง
นะจากก่อนมันทำกรรมทำเวรไว้เนาะครับเนาะ
เนี่ยก็ไม่มันก็ปลูกไว้เปิ้นไปพัฒนามันก็ไปพัฒนาด้วยเปิ้น วันขำกุ้มกับแปลงขำบก <laughs> กุ้มก็ไปเสาะ
<laughs>
อ่าเสาะสลัดดำไม่ยูน่ะเปิ้นว่าหยังบัดเตรียมมาซักอย่างหวังเอาน้ำห้วยหน้าโอ้อันนี้กำเกิดมันไม่เป็นเกิดเป็นนกกุ๊กกูแฮะนกพิราบ อ่าแล้วก็เหมือนเจ้ามาพระเจ้ามคาเทวะของใจไข่ก็คือพระองค์เองกัลยาณวัตรแห่งราชวงศ์นั้นพระองค์ก็ทรงเป็นผู้ก่อตั้งเอง เมื่อไปบังเกิดเป็นพรหมโลก บ่ได้ไปเปลี่ยนไปเพื่อพระนิพพานดังนั้นในยุคของพระองค์พระองค์ตรัสรู้แล้วทรงสอนกัลยาณวัตรก็คือมีอริยมรรคแปดก็คือหลังจากบำเพ็ญทศชาติชาดกชาติที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อต่อมาเนาะ
ครับ
สั่งสมสมบูรณ์ในจาติของพระเวสสันดรชาดกแล้วก็ไปเกิดเป็นพระเท้าสันดุสิตเนาะ
พระเวสสันดรเป็นจ่าสุดท้าย
ก่อนที่จะลงมาอุบัติ เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ
ครับ
ออกบวชแสวงหาองค์ธรรมหลุดพ้นโดยอริยมรรคมีองค์แปด ก็เป็นไปเพื่อนิพพิทาวิราคะความเบื่อหน่ายต่างๆนะในการครองเรือนเบื่อหน่ายปัญหาต่างๆเพื่อหาแสวงหาความหลุดพ้นเมื่อถึงเวลาจึงกล่าวกับพระอานนท์ว่าอานนท์ขอให้เธอตั้งหลายนะ จงประพฤติกัลยาณวัตรที่เฮาได้ตั้งเอาไว้เธอทั้งหลายอย่าได้เป็นคนสุดท้ายของเฮาเลยยุคของคนติกัลยาณวัตรนี้สูญไปเป็นยุคของ ของคนสุดท้าย
อ่า
หมายถึงว่าบุคคลใดจะรักษาวงตระกูล
กลียุค
ตระกูลนั่นจะมั่นคงหรือว่า จะเป็นตระกูลที่ล่างลาหรือว่า บางทีก็อย่างในข่าวพี่น้องญาติเดียวกันฆ่ากันแต่งกันฟันกันก็เพราะว่าได้ยึดเอากัลยาณธรรม กัลยาณวัตรพรหมวิหารสี่เมตตากรุณาเนาะมีความฮักมีความสงสารอินดูสงสารคนไปหลังกาย เขาก็ได้ทำสั่งสมมาละอันใดที่เขาได้เกิดได้สร้างก็ต้องมีมุทิตาแบ่งให้เขา
น่ะ
มุทิตาอันใดที่จะปกปันกาอันใดที่เห็นสมควรกาถึงเวลาเขาแล้วฮะเขาก็ เทวทูตก็มาเตือนละ
เทวทูตตั้งห้า
ธรรมเขาก็ได้ฟังละครูบาอาจารย์มันก็ได้สอนเขาแล้ว
ครับ
นะถึงเวลาเขาความสุขใส่ตัวดีกา
ครับเปิ้นว่า
หันมาตั้งธรรมห้อง
ตอนเฒ่านี่เราต้องมีความสุขนักเหลือเราเป็นละอ่อนน้อยอีหยะ
อะหยังก็เพราะว่าสุดท้ายของพรหมวิหารธรรมคืออย่างอุเบกขาไง
ครับ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง
ปล่อยวางแต้มได้ปล่อยจากหน้าที่ในในความเป็นตีเฮามีอาวุโสหรือว่าได้สั่งสอนเป็นตี
ครับ
ยึดเหนี่ยวให้เขาอะ
ครับ
ได้แนะนำจะหันว่าในเรื่องของผมงอกเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงสังเกตหันในขณะที่เป็นท้าวมัคคะ มัคคะเทวราชเนาะ พระเทวะเป็นพระเจ้าเป็นกษัตริย์ในสมัยนั้น แล้วก็เมื่อถึงเวลาจึงออกบวชบำเพ็ญบารมีอันยาวนานเมื่อพระองค์เกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็ทรงเสด็จประพาสอุทยานแล้วก็ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ก็คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะจึงตัดสินใจออกบวชหาทางหลุดพ้นโดยบ่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายแหมบ่ต้องมาวนเวียนวัฏสงสารนี้ต่อไป อันว่ามันจะเข้าก็จากมันยังงอกก็จากมันเป็นเห็นเป็นธรรมชาติโรคภัยไข้เจ็บอย่างต่างๆโดยมันก็เป็น เขาก็ไม่อยากให้มันเกิดมันก็เกิดก็เพราะเทวทูตเรานี่มันมาแจ้งสัญญาณเราทั้งหลายหนุ่มก็เจ็บเหมือนกัน ก็เจ็บเป็นมีพยาธิอาปาเหมือนกัน
แม่นครับ
ว่าเปิ้นบ่ว่าตัว มีเหมือนกันหมดอ่ะมาเดี๋ยวนี้ นะหงยาแปลงไว้ตัดใดก็คนก็ถึงไปกันเถอะเนอะ
นะครับไปกันเหียคูวันบ่ขาด
ยังปล่อยหลวงอ่ะ
ครับ
นะเขาว่าเขาอยู่บ้านบ่ได้พอยังบ่มีใครไปด้วยนะ
ครับ
ถ้าเป็นสถานที่เขาก็ไม่อยากไปด้วยนะ
ถ้าเราไป
มันก็ต้องจำเป็นต้องไปนะ
ไปพออย่างโรงยาเนาะครับเนาะเดี๋ยวรถหมักมงหมักมงมันจึงมาครับ
อันนี้ก็ไปกูเดือนนะ อาตมาภาพก็ไปมาลูกจากปุ้นมาเมื่อวันวันศุกร์ละกะ
ครับ
นั่นสิสิบเก้าเนาะสิบเก้าสาวไปจังไห้ละอ่อนไปฟ้อนวัฒนธรรมตีวัดกลางเวียง
แม่น ครับ
มันเป็นเหตุนี้นี่เองก็จะได้รับสายหน้าไม้สถาแห่ง อีกสักครู่เนาะ
ครับ
ก็ได้แสดงธรรมไปในเรื่องของพรหมวิหารธรรมสี่ตัวที่เป็นข้อคิดคติธรรมในเรื่องของ การบ่ประมาทตั้งอยู่ในความบ่ประมาท
ประมาณ
ก็คือเป็นหัวข้อในเรื่องของการอบรมจิตพัฒนาจิตเจริญปัญญาของเฮาเนี่ย บอกว่าไว้ได้ก็บอกความประมาทเวลามันจะคอยไขมันจะเป็นเครื่องยืนยันประกาศได้ว่า เทวทูตต่างๆแก่เจ็บตาย ถ้าในธรรมเทวทูตทั้งห้ามันจะมีคนโดนจองจำก็คือคนที่ทำผิดเนาะทำผิดไปโดนกักโดนขังเนาะคนเกิดแก่เจ็บตายคนทำผิดมันคือเฮาหันอยู่ตลอดเวลาหนุ่มก็ล่วงได้เหมือนกัน หนุ่มน้อยก็ล่วงได้อย่าว่าเวลาเป็นเครื่องประกันอายุคนเฮาว่าจะหนุ่มจะแก่ จะอายุยืนหรืออายุสั้น มัจจุราชมัจจุราจานี่มันไหวไผซ่าคนมาถึงเวลาแล้วถ้าเขารักษาตัวเก่าได้ ในศีลได้ทำสำให้ขาดความสติสติความระนึกได้เนี่ยเกิดความประมาทพลาดพลั้งไปวันใดนี่โอ้มัน ก็คือหมดจากการทำความดีความชั่ว คือยุติบทบาท
ครับ
ก็เป็นวิธีที่อบรมจิตของเฮาบ่ให้ประมาทในธรรมก็คือบ่ประมาทในธรรมทั้งหลายบ่ประมาทในการแสดงความเคารพโดยให้เกียรติซึ่งกันและกันโดย การบ่ประมาทในที่ทั้งปวงชื่อว่าเป็นคนที่ตื่นหูตื่นอยู่เสมอ ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ สอง หกจะได้รับสายหน้าไมค์สนทนากับศรัทธาญาติโยม
ครับ
โทรศัพท์กันเข้ามาได้เนอศูนย์เก้า
โทรศัพท์ได้เลยเปิดสายหน้าไมค์แล้ว
หก สามสี่ห้าแปด ศูนย์สอง หกวันผูกก็บรรยายกันต่อในเรื่องของความบ่ประมาทแหมสักน้อย
สักหน่อย
แล้วก็จะได้
จะได้เตะทำเนาะครับเนาะ
เตะทำเมืองแหมผูกตีสิบเอ็ดนะ
ครับ ครับเอาเวลาก็ไว้เนาะครับเนาะยังเหลือแหมบักกี่เดือนแหมเดือนเดียวเนาะครับเนาะแหมเดือนสองเดือนก็จะเข้าวสาละ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วเนาะครับเนาะเข้าวสาวันที่หนึ่งสิงหาแม่นบ่ครับ
นั่นล่ะ
ปีนี้ล่วงเมินหน่อย ลูนไปหน่อยครับ ก็จะได้ฟังธรรมในวาสาแหมเนาะครับเนาะแล้วเรื่อง เนี่ยอันเนมิราชของอันอย่างก็ครับนันทเสนกุมารของเขาก็จะเข้าไปในวาสาตัวอยู่เพราะมันยาวนะครับเนาะเขาก็จัดในรายการเนาะ
มันยาวสิบแปด สิบแปดผูก
อุ้ยเขาก็จะได้ฟังธรรมตึงในในวาสา
อันนี้ศรัทธาก็สนทนาธรรมกันได้เนอะเปิดสายหน้าไมค์ละตอนนี้นะศูนย์ เก้า หก สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ สอง หกเนอะ
เมื่อกี้ได้ยินไผ่โทรมาเนาะครับเนาะ
มาฟัง กันจากตังใด ตะกี้นี่โอ้บัตตันสังเกตสกรรมบัตตันทับสกรรมตะกี้บรรยายธรรมไปอยู่เนาะ
มาตัน เนี่ยอันนี้สักกรรม ครับโทรเข้ามาใหม่ได้นะครับเนาะ
ตังไม้ตะกี้ก็มีปีอ้ายเนาะแล้วก็โยมแม่ ก็ แม่แม่ลาพรไปเงี้ยวโทรมาให้กำลังใจเนาะเจริญปอนสายแรกของวันนี้เจริญปอน
ครับ
เจ้
อ่าโยมจากตังใดฮะแม่
จำได้แล้ว
แม่จัน
อ่าอาจารย์นะครับเนาะ
ตั้งเชี่ยวไว้อะกับแม่ ได้ยินเมื่อเราเปิดเมาไปทางใดหมู่เนาะช่วงนี้เนาะ
อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนฮ้อน
ฮ้อนแต่กันเนาะ
เจ้า
วันนี้ก็นึกว่ามันจะตกบ่ตกสักกะ
บ้านไม่ออกไปไหนอยู่ด้วยหลาน อยู่เนี่ยมาอยู่ด้วยหลานเนี่ยต้องหอดหกโมงกึ่งเจ็ดโมงอะกะหัวจงเนี่ย
อ๋อ หลานน้อยก็จ้ะแม่จ้ะ
สี่สี่ขวบอนุบาลสองก็
อ๋อก็ ก็
เจ้าโอ้ช่วงที่เทอมช่วง
ก็ตาบ่ได้อะต้องพอเนาะ เห็นชักวางก็อ้อมเปี้ยละกะ หล่นตันอ่ะ
เจ้า หมดหมดสตางค์เหมือนกันนะคะ
เปิดโรงเรียนใหม่เนาะ
เหรียญเหรียญห้าเอาเลยนะเอาเหรียญชิปก่อนนะ
อันเอาเอาเหรียญชิมหอให้น้องเห็นน้อยอีก
เจ้าเอาเหรียญเอาเหรียญแดงๆเหรียญบาท
จะเอาเหรียญก็เอาใบอีกน้องจะเอาเหรียญกันจุ่มใจได้ไหมด่ะ
เจ้า
บอกเอาใบห่อหื่มกำอีก
เนาะ เออ เจ้าพูดไปเอาพูดพอไปเอานะพ่อแม่ของได้อยู่
อันเดียว นี่นะแม่เนาะพอ
เจ้าเจ้า
พอด้วยกันนะจ๊ะ
พูดเอาอยู่เนาะ เจ้าเจ้าเจ้าฟังอยู่
อนุโมทนาเนอะแม่จันเนอะ
เจ้าเจ้าไว้สาธุนะเจ้า
ครับ
เจริญพรสาธุสาธุ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
สาธุ
แม่
ับ
สาธุเจ้า
ครับเอาโทรศัพท์
สายต่อไปเจริญพร
สายต่อไป ตังใดฮะ
แม่จ๋าเจ้าฟังอยู่เด้อทุกเย็นนั่น
โอ้แม่แสงล่าวังเจริญ
ฟังอยู่อะไรมาเด้ อ
ครับ
ฟังแต่เจ้าแล้วเนาะแม่เนาะ
เจ้าฟังแล้วหกโมงมา
ชัดเจนดีบ่
เข้าใจดีเจ้า
เข้าใจดีจ้าอนุโมทนาเนอะแม่เนอะ
เจ้า จักเสียงแม่เจ้าเล่าวังเจริญ
สาธุสาธุ จำกาจำเสียงละ
จำอยู่ครับจำเสียงได้แต่กึดจื่อบ่ออกมาเด้อ
เจ้า
อนุโมทนาเนอะแม่เนอะสาธ
เจ้ามีกำลังใจค่ะมาพูดเด้อก็น้องไม่เคยเด้อ
ุ เจริญพร
ครับขอบคุณครับ
อ้าวสายต่อไปเจริญพรเนอะ
เจ้าภาษาเจ้าทุกปีนะเจ้า
โยมแม่อุไรวันแม่นละเนาะแม่เนาะ
เจ้าฟังอยู่นะเจ้า
จากบ้านล่องแล้วแม่เนาะ
เจ้าฟังอยู่เลยบางครั้งก็ไม่ได้โทรนะทุกปีนั้นเนาะ
นั่นละแม่ฝากติดตามทางเฟซไว้เนาะแม่
เจ้าเจ้าสองครั้งเจ้า
ฟัง ชัดเจนดีเนาะอนุโมทนาแม่อุไรวันโตย
เจ้าต้องกินเจ้า เจ้าเจ้ากลับไปสอนเจ้า
สาธุสาธุ
สวัสดีคร
เจริญพั
บ
รสายต่อไปเจริญพรเนอะ
ไว้จ้าพระครูเจ้าให้ฟังอยู่เด้อ
อืมอันนี้แม่วิเฮือนนะบ้านสันตอ
เจ้า
ฟังต่องต้นมาแล้วเนาะแม่เนาะ
เจ้า
โอ้ย
เจ้าฟังกระโดนมาละ
นะ
ชัดเจนเลยเด้อ
แม่วิเฮือน สาธุสาธุเนอะ
ลุงลุงให้มาก็
ติดตามรับฟัง
ครับมาครับ
เออ
มาครับมาช่วงที่สองครับสวัสดีครับ
สวัสดีลุงนายเด้อ
อนุโมทนาสายต่อไปจากแม่เออบัตรตันชกรรมแม่แก้ว
เออ กดวางไปเหียก้า
กำลังจะกดแม่แก้ววางไม่เหี่ยก่อนเอาไหมศูนย์เก้าหกสามสี่ห้าแปดศูนย์สองหก
เวลายังมีแหมปะเลอะครับโทรศัพท์ก็เข้ามาได้ ครับ
อย่างก็ซีเกมนี่กะพอเปิดกดโทรศัพท์เหมือนเป็นแข่งขันซีเกมเนี่ยเนาะ
อี พีสองของรายการเฮา ครับนั่นน่ะ
<laughs> ใครกดทันก่อนทันก่อนแต่
ครับ
ไปรุ่นกันตีสัญญาณเนี่ยเหมือนกันนะ
นั่นนะครับ
บางทีก็ข้ามดอยลอยห้วยบางทีสัญญาณก็นี่ตัว
ตอนมันไก่ล่ำก็บัดบดีหาเก่าครับใกล้
อยู่ที่สัญญาณตัว
ใกล้ก็ดีอยู่อ่า
พอเป็นแข่งกีฬาเนี่ยกันเนาะ
บัดเดี๋ยวนี้เฮาได้ฟังธรรม
ปิด ปิดเกมปิดไปแล้วเนาะซีเกมเนาะ
ปิดละบัดเดี๋ยวนี้เฮาได้ฟังธรรมะก็ย้อนสัญญาณเนี่ยครับธรรมะคืออยู่เติงถึงบ้านเหมือนกันทุกผู้ทุกคนย้อนสัญญาณแล้วก็เทคโนโลยี
อยู่ให้อยู่ส่วนก็ฟังกันได้เนาะเจริญพรเนอะ
นะครับเนาะ แม่นครับ
อะไรจ้าท่านอาจารย์เจ้า
<laughs> แม่แม่ไลเนาะแม่เนาะ
เจ้าสวัสดีเด้อน้องไน
ครับสวัสดีครับ
ฟังอยู่
อนุโมทนาแม่ไลโตยวันนี้
เจ้า
วันนี้นี่ตังบ้านเฮานี่สัญญาณชัดเจนเนาะบ่มีฟ้ามีฝนเนาะ
ชัดเจนดีเจ้าชัดเจนดี
อ่าดีละดีละ
ฟังอยู่ จะข้าบัตรนะอาบน้ำนะคะไปแล้ว
<laughs> ยินดีจะนักเนอะแม่เนอะ
เจ้าเจ้าก็ไว้สาเป็นกำลังใจเด้อท่านอาจารย์เจ้า
วันผูกก็ฟังธรรมเมืองเนาะ เจริญพร
เด้อเจ้า
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สายต่อไปเจริญพรจากต่างใด
เจ้าเจ้าแม่ทองจากบ้านห้องนะเจ้า
ยมแม่สายทองเจริญพรเนอะ
เจ้าฝนฝนตกอะ
ฝนตกกะบ้านโฮงละปูนบ่เดียวนี่
ยัง ฟ้าของยังมาละ
อ๋อก็ว่าสาขาตังละปูนวันนี้นี่บ่ได้ยินนี่นะกูเตือจะมาก่อนเพิ่นนะนะ
นะ ดักปิ้งเนาะครับเนาะเป็นว่าทางพุ่นมีพายุ
ตังละปูน
อันที่จำแล้วนะอันท่านพระครูว่าอย่างก็อันอย่างก็เลยคนเข้ามาโขมไหมคะ
<laughs> ส้มกับแม่มานี่
อันนี้แม่ว่าเกิดก็บอกมาในอย่างเออเป็นขึ้นได้แล้ว
<laughs> คือได้แล้วแต่แม่ตา
อ้อยกับจางไม่หางกับหนามส่งไปบางบางทุกคนเท่าอย่างเงี้ย
เออเป็นนั่นตา เออเนาะ
เป็นของคู่กันใส่ต้องเงาโบราณอย่างนี้เก็บไว้บาปและบุญเอาให้ใช้จอดสอนแต่อันเดินมาทำดีไว้เถอะจะได้บุญอย่างสุขสนานของธรรมเจ้าชิดขึ้นได้ว่าเท่าของปามล้านสิบคนกับเหมือนลูกเต้าที่ทำไปเจออีกใจแก่เท่าจะได้บ่แหงบ่แค้วบ่มีสิ่งเท่าบ่เป็นน้ำแล้วเป็นจุดแก้งเรานายโบราณว่าไว้ยังไงนะควายจังตุ่นยังควายมามุงเข้าเจ้า
อืม <laughs> เอออนุโมทนานะแม่เนอะ
เจ้ากำลังใจนะเจ้าสาธุสาธุเจ้า
สาธุแต่ละแต่ละ เจริญพรสายต่อไป <laughs> จากทางใด
เจ้ากลับไว้แต่เด้อเจ้าท่านพระครูแม่สุแก้วศิลพรสิทธิตั้งห้องละปูนเด้อ
ทางบ้านห้องละปูน
โอ้ติดตามอยู่เด้อเจ้า
ฝนตกก็แม่ตอนนี้
ตกน้อยหนึ่งตะกี้
ตกน้อยป่ะ
ย้ำไปละมันเป็นฟ้าหองก่อน
อ๋อ นี่ยังเงียบปิ้งอยู่นะ
เจ้า จังหวัดจังหวัดท่านพระครูโตว่าเจ้า
บ่มีกำเตือแม่วันนี้ฟ้าเป็นลึ่งอยู่นะ
โอ้วันนี้อากาศแมลงไม่เย็นเจ้า
ฮ้อน ดีละตกมาดีละแม่สาธุตัวเหมาะแก่การฟังธรรมด้วยเนาะ
เจ้าฟังอยู่เด้ อ น้อง นายเป็นกำลังใจน้องนายเลยเด้อน้องนายเจ้า
ครับ ขอบคุณคร
เจัริญปอนนะโยมแม่นะโยมแม่สุแก้ว
บ สวัสดีคร
กราบไหว้สาเด้อสาธุ
ับ
ธรรมะ
สาธุ
คร
สวัสด
เจ้า
ับ
ียังแม่สายทองเปิ่นโทรมาบอกที่ <laughs> ของบางอย่างมันคู่กันนะมันออกกันยากอะหวานคู่กับคนเฒ่าเออมาเกิดก่อนเนาะของก่อนเอาไปหั่นก็เว้ยแม่เว้ยเฮาเนาะเอาเข้าจ้ำไอติมดีลำบ่
นั่นนะครับ
<laughs> เข้ากับบะขามก้าบะม่วงก้ามันก็กินง่ายๆของเพื่อนเนาะง่ายๆสุขภาพมันก็แข็งแรงไปกินผักกินไม้กินผักไม้ใส่เครือปลูกกินคนเดียวพ่องลดการไปซื้อใช้จ่ายเพราะลดการใช้จ่ายในครัวเรือนตัวเองก็ปลูกกินกันคนเดียวถ้าไปซื้อบางครั้งเขาก็บอกหูว่ามันผลอย่างใดมาหันในคลิปในสื่ออย่างเขาพ่นอ่ะเขาควบแล้วพ่นสวายอ่ะเขากลัวปะท้อบ่ว่าจะเป็นเหือสัตว์กาเป็นผักเป็นไม้อันตรายขนาดตอนนี้ก็เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเอ้าแหมสักน้อยเนอเจริญปอน
บ้านเขาฝนตกนะวันนี้นะ
อ้าว โอ้เอามาประจันเพ่กะมันมาเพ่อะ
ตั้งแต่ จุดบ้านเขาตกจนน้ำทิ้งถึงเป๊ะวันนี้
เขา
เอา
เพ่มีสักเม็ดกำเตือปอกเอามาเพ่เหรอ้
โอ มีก็ลุกน้อยๆอ่ะวันนี้นะผมเขาเขาเขามาด้วยคนเขาแต่เดี๋ยววันนี้
เป่ามาตั้งเพ่เนอะ โอ้ดีละกะฝนตกอ่ะ
อันนี้มันมีหมอกแผ่นดินลายโหครับ
มีงานขาวดำบ้านบอกบ้านนี่จีดีกับมีงานขาวดำอยู่ผมบอกว่าได้ไปวันวันประจำนะครับวะ
อ่ะอัน ธรรมดาธรรมดา อืมเจริญปอนเนอะปอนเนอะ
ครับไปสาครับเพื่อกำลังใจคือสีขาวทุกคนเนอะแต่นี่ก็ไปสาครับ
สาธุอนุโมทนา สาธุโอ้ตะกี้แม่แก้วโทรมาสายซ่อนอยู่เนาะแม่เนาะอนุโมทนาด้วยเนอะแม่แก้วเนอะเวลาหมดพอดีแม่
ครับ เออเวลา
เดี๋ยวก็วันพุธเนแม่นแม่นแม่นเนตันตันนะแม่แก้วเนอะ
วันแรกเนาะครับเนาะ วันผูกโทรมาใหม่
หันละหันละ ก็ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมตึงป่ออุ้ยแม่อุ้ยปู่ป้าน้าอาละอ่อนเยาวชนคนสนใจในทางธรรมที่ได้ติดตามรับฟังรายการธรรมะบันเทิงใจให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะก็หมดเวลาลงในช่วงรายการธรรมะบันเทิงใจก็ฟังรายการต่อไปนะจากครูบาอาจารย์วันนี้ไม่รู้ว่าครูบาสี่หมื่นกันเนาะจะต่อ
<laughs> ครับ ครับต่อจากนี้
ต่อจากรายการธรรมะบันเทิงใจเฮา
ครับ
ก็อดรอฟังแอมสักครู่ศรัทธาญาติโยมก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนาทุกท่านอำนวยอวยพรให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะรักษารักษาสุขภาพกายสุขภาพใจก็ต้องดีตามไปตัวนะเพื่อจะได้มี สุขภาพใจที่ดีมีความเบิกบานผ่องใสบ่ต้องไปวิตกบ่ต้องกังวลอย่างต่างๆนานาปัญหาก็เกิดขึ้นมาก็แก้ทีละเล็กละน้อยการแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เจริญพร
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ญาติโยมที่ฟังทางการไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก เนอะที่ฟังทาง เฟซบุ๊ก อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาศรัทธาทุกท่านโดยที่ได้ติดตามทางการไลฟ์สดโดยแม่วีน้องแฮกเกอร์ก็คือแม่จันเนาะ
ครับ
โยมแม่สมรเขตการเอ้าแม่อนงปวงขันคำแม่อนงก็ฟังอภัยแหมนะลากลงแบบปะปะเฮ้ยหลายผู้หลายท่านโยมแม่สายพินบัวแม่บัวจันอนุโมทนาสาธุเนอเจริญปอน